ช่วงแลงๆนะคะ อากาศแดดลมลมตกนะคะ มื้อนี้มาถอนผักบุ้งค่ะ พี่น้องคะ หลังจากที่หลายมื้อเนาะค่ะแม่เพ็ญบ่ได้ถอนผักบุ้งนะคะ ก็จะไปเป็นการถอน <coughs> ถอนผักชีผักชีหมดไปแล้วเนาะค่ะ อ่าที่นี่ก็ ยังเหลือ ผักบุ้งกำลังจะเริ่มถอนใหม่มีในแปลงใหม่เลยนะคะ แปลงใหม่แปลงแหลกแหกหมานเลยล่ะค่ะ เริ่มแปลงใหม่ผักก็งามดีนะคะ ผักกำลังพ่อถอนเนาะค่ะ ก็แม่เพ็ญก็เฮ็ดงานอยู่ในฟาร์มเนาะค่ะ พอได้ออกจากฟาร์มนะคะ เวลาทุก ทุกนาทีทุกชั่วโมงอยู่ในฟาร์มตลอดเวลาเนาะค่ะ บ่ได้ไปไส คือเฮ็ดงานในฟาร์มตลอดนะคะ จากช่วงเช้าเนาะค่ะจากช่วงเช้ากะ เฮ็ดภารกิจไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงกลางวันก็เฮ็ดภารกิจอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ช่วงเช้าถอนอันถอนหญ้าถากหญ้าเนาะค่ะ โอ้ยหัก ช่วงกลางวันก็ ช่วงกลางวันก็แกะหอมนะคะเตรียมหอมไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะ เตรียมหอมไว้ถ้าปลูก ปลูกทุกมื้อ มื้อนี้คือสิบ่ได้ปลูกหอมค่ะคุณพ่อ หว่านผักบุ้งนะคะ คุณพ่อหว่านผักบุ้ง คงจะเป็นมื้ออื่นเพราะว่าเตรียมแปลงไว้แล้วค่ะแปลงเตรียมแล้ว เมล็ดหอมเฮาก็แจะแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ มื้ออื่นเช้าก็ปลูกได้นะคะถ้าจะปลูกยามมื้อเช้าก็ได้ ภารกิจยามมื้อเช้าก็ จะมาโศกหญ้า เอาหญ้าให้สวนเนาะค่ะเนาะเอาหญ้าให้สวน เพราะว่า อันในคลองทางเดินนะคะแปลงทางเดิน ผักของเฮามันก็จะมีหญ้าเนาะค่ะเนาะ มีหญ้าเฮาก็ต้องมาดูแลเขา ใส่ใจดูแลเขาถากหญ้าออก เพื่อที่จะบ่ให้หญ้าเขาแก่บ่ให้เขาดอก บ่ให้เขาดอกออกมา ให้เขาได้เม็ดได้ในเกิดเนาะค่ะเฮาก็จะมา ตัด สูกออก บ่ให้เขาแพร่ขยายพันธุ์ได้ ปีต่อไปเฮาก็จะง่ายขึ้นเนาะค่ะ เฮาก็จะเฮ็ดง่ายขึ้นบ่มีหญ้ามีก็สิสิมีน้อยมีลดลงนะคะมีลดลง เฮาสิพยายามบ่ให้หญ้าเขาเกิด บ่ให้หญ้าเขาได้เมล็ดแก่ได้พันธุ์ นะคะ ดูแลปีแรกก็ยากแน่เนาะค่ะปีแรกก็ใส่ใจเขาแน่ มื้อเช้านี่ก็เอาหญ้าหกแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะหกปานใดก็เอาเละเอาได้ หกบ่มีอุปสรรคนะคะอุปสรรคอยู่ที่ใจว่าเฮาสิสู้บ่ เรียบร้อยไป ก็ทางนี้ก็เหลืออยู่ หนึ่งสองสาม เหลืออยู่สามร่องนะคะสามร่องก็บ่หนาดอกค่ะบางๆ ถ้าเอาจริงๆแล้ว เสาหนึ่งก็เกือบแล้วเนาะค่ะ เสาหนึ่งบ่แล้วเฮาก็ต่อไปอีกเสาหลังเสาต่อไปนะคะ แม่แม่เพ็ญบ่ถอยดอกค่ะทำงาน ตั้งใจจะได้เฮ็ดหยังตั้งใจมากเลยนะคะ ต้องสำเร็จ เป็นคนที่ตั้งใจเฮ็ดงาน ค่อยเฮ็ดไปมือเล็กมือน้อย เฮ็ดแล้วมันก็แล้ว เฮ็ดอย่างมีความสุขล่ะพี่น้องค่ะเมื่อยเฮาก็นั่งพัก กินน้ำกินข้าวไปก็มีแฮง โอ้ยมื้อนี้บ่ได้กินข้าวสวยแต่ว่ามาม่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปีละเที่ยนี่ล่ะคือมาม่าก็ได้จั่งใดฮู้คิดอยากมาม่า อันไปเก็บผักอยู่ในฟาร์มมาใส่ เก็บผักอันผักกาด ผักกาดผักซี่ พันแซ่บไปติล่ะผักกาดกรอบดี และผักกาดเฮาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ถอนต้นมันไปเด้ ลกเอาแต่งามันเกะแกะเอาแต่งามัน ผักกรอบกรอบค่ะ คุณพ่อหว่านผัก ทั่วแปลงบ่พ่อ พอดีบ่ เออ พอดีเลยบ่ <laughs> เพิ่นหว่านผักบุ้งพอดีเลยเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงตาค่ะ มาซอยโลกผักบุ้งเนี่ยเด้อ จะได้ตัดผักกระแยงน้ำเด้มื้อนี้ตัดผักสลัดน้ำ จะเอาสินค้าตัวใหม่แล้วมื้อนี้ สลัดก็สิตัดไปมือละน้อยค่ะกำลังพ่อตัด เอาไว้เอาไว้อันให้เขาใหญ่แห้งบ่ได้ดอก ตัดไปมือละเล็กละน้อย คุณค่ะผักผักบุ้งแม่เพ็ญงามงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ คุณ งามมากๆเลยนะคะ ผักบุ้งอินทรีย์นะคะผักอินทรีย์ผักไร้สารผักที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ปลอดภัยที่สุดเลยเพราะว่าในฟาร์มของแม่เพ็ญนี่ บ่ใส่เคมีแม้แต่น้อยเดียวนะคะ ขออนุญาตยับกล่องมาทั้งพีอีกเด้อค่ะ ว้าวบ่เห็นกัน <laughs> อ่าโอเค โอ้ยผักกะงามพะโล้ดอกพ่อผักงามงามพ่อมาลกเด้อพ่อ เอิ้นกันมาลกซอยกัน ดึงอันบ่ถือจังหวะบ่ได้ได้หัก กรอบแห้ง ต้นต้นอ้วนน้ำต้นอ้วนอ้วนอวบบ่ยาวแต่ว่าอวบอ้วนเนี่ย เขาห่างน่ะนะต้นเขาห่าง ผักบุ้งนี่ต้องหว่านห่างๆเด้อค่ะพี่น้องหว่านทีบ่ได้ดอก หว่านทีนี่ ผักบุ้งก็สิแยะ เมื่อผักบุ้งแยะแล้วก็ สิแย่งญาติแย่งกันกินอาหาร กินอาหารบ่อิ่ม <coughs> เฮ็ดให้ต้นเหลือง ต้นแข็งแคะแกลนนะคะแคะแกลน อันนี้เขาต้นอ้วนอวบ <coughs> อวบอ้วนแล้วก็อ่อนกรอบ โอ้นั่นหักอีกแล้วนะ หักไว้ <coughs> บายบายบ่ถือจังหวะนี่กรอบเลยแกะเลย หักไว้ไว้พ่อเอ้ย <coughs> ถ้าว่าพยายาม พยายามที่จะเฮ็ดให้กระทบกระเทือนน้อยที่สุดล่ะแต่ก็หักอยู่จนได้ <coughs> โอ้ยเสลดเอ้ยเสมหะเอ้ย <coughs> จักมาแต่ใส่แท้เด้ น้ำห้อนก็กินอยู่เบิดมือได้มือนี้ต้มน้ำห้อนกินมาสองสามมือแล้ว ย่ำขึ้นหนาวย่ำเว้นห้อนเด้พี่น้องบ้านแม่เพ็ญนะ โอ้ยทางนี้แหงงาม ปุ่น งามค่ะ เฮ็ดอินทรีย์นี่มัน มันเฮ็ดง่ายแต่ว่าคนนั่นไปไปติดเคมีแล้วนะคะ ติดเคมีติดอย่างที่หลงไหล จนอ่าออกบ่ได้ออกโตบ่ได้ถ้าบ่ได้ใส่เคมีนี่ เอิ่ม สิบ่ได้ขายสิบ่ได้กินประมาณว่าจังซั่นล่ะเพิ่นความความเว้าของเขาน่ะนะ <coughs> แม่เพ็ญก็เคยเคยคิดแบบนั้นคือกัน เคยคิดนะคะเพราะว่า เฮาติดมาในระยะเวลาที่ยาวนานเนาะค่ะ ติดมาในระยะที่ยาวนานถือเขาหลอกมาตั้งโดน รู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกคนแล้วพี่น้องเนาะ แต่เขาบ่มีความหูเนาะแต่ก่อน วันนี้พ่อไปศึกษามา ไปศึกษาไปอบรมมาโอ้ย มาเริ่มต้นใหม่ เอ่อมาเริ่มต้นใหม่ก็ <coughs> ยังล้มลุกคลุกคลานนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน น้ำก่อน บัดนี้พ่อมา พ่อมาเฮ็ดแล้ว ก็ศึกษาไปนำเรื่อย ทำความเข้าใจ กับปุ๋ย กับพืช กับน้ำหมัก กับดิน ผักมันต้องการจั่งใด อากาศอาหารน้ำ คือกันนำคนเลยเด้อค่ะพี่น้อง ผักนี่ คือกันนำคนเลยเด้ คนน่ะกินอาหารแม่นบ่ กินอาหารแล้วก็กินน้ำ อืม กินอาหารแล้วก็ยังบ่แล้วเด้ ยังต้องกินอาหารเสริมอีก พืชก็เช่นกัน อาหารเสริมของพืชแม่เพ็ญบ่ได้แม่นเคมีเด้ค่ะ ไผน้อเข้ามาน้อแบรนด์ก็บ่ได้เอามา เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ ที่แม่เพ็ญใส่ในฟาร์มเนาะ ต้องให้เขานะคะ บำรุงทางใบ แม่เพ็ญแนมบ่เห็นเด้อจ้ะแม่นผู้ใดน้อแม่น้อยหรือเปล่า เนี่ยเอ้ยมื้อนี้คลิปคลิปก็ได้ลงหน่อย จักว่ายากหยังแน่มุนอุ่ยปุย <laughs> เอ้ย สาวดาหรือเปล่า สาวดาชาแนล สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญ เก็บผักอีกแล้วจ้า เก็บผักอีกแล้วค่ะ คุณน้องดา มื้อนี้เก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งงามงามผม เก็บอันนานไหม เริ่มลงเก็บถอนนานไหม มือ ทุกมือกะเก็บอัน เก็บผักซี่เนาะ มื้อนั้นเก็บผักซี่ เก็บผักซี่ เมื่อวานกับ ปลูกหอม เก็บหอม แตงหอม อ่า ถอนหอมออกมาทำพันธุ์ เป็นหอมแบง เอามาแบงปลูกใส่แปลงใหม่ โอ้ย แต่ละมือน้องสาวดาจ้าบ่เคยได้วางมือเด้อ ไปเล่นนั่นน่ะ พืชก็ต้องการอาหารเข้มข้นเลยมาศึกษาเบิ่งคักๆแล้ว <coughs> อาหารอากาศ น้ำ มีอาหารกินเดี๋ยวก็มีน้ำกิน มีน้ำกินแล้วก็ต้องการอากาศที่เหมาะสม อากาศในดิน อากาศในอากาศ ถ้าร้อนแห้งเขาก็สิสลดก็ต้องให้น้ำเขาคือกันยามมื้อเว้น ยามเว้นกับคลายพรความคลายความร้อนให้เขา เพราะว่าเราเฮ็ดระบบฟาร์มยามเว้นก็สิเปิดหัวหมอก ไล่ไล่ความร้อนเนาะค่ะไล่ความร้อน แต่เขาเหี่ยวนี่เขาสิสลด พืชบ่ได้กินอาหารหลาย เอ่อ เพราะว่าเราปรุงไว้หลายแล้วหลายรอบ หลายรอบปลูกค่ะ อันปลูกหลายรอบนั่นแหละหลายรอบปลูกคือ เราปลูกหลายหลายรอบเราก็ทุกทุกรอบในการปลูกนี่ ใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะคะ ใส่ปุ๋ยทุกครั้งขอบคุณนะคะ น้องสาวดา ทุกรอบในการปลูกนี่ใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะคะ วันนี้พอเราใส่ไปใส่ไปในรอบการปลูกหลายเพิ่มขึ้นทุกครั้งทุกครั้ง ดินเราก็ดีขึ้นทุกทุกเทีย อ่า พอเราใส่ปุ๋ยไปทุกรอบในการปลูกพืชเรา ก็กินบ่หลายดอก ลดน้อยลงปุ๋ยแรกๆปรุงดินใหม่นี่ใส่มากคือกัน ใส่หลายคือกันเนาะ วันนี้พ่อ พ่อดินเขาดีแล้ว พอดินเขาดีแล้วเขาก็ลดปุ๋ยน้อยลงปุ๋ยอินทรีย์ได้ค่ะเฮ็ดเองในฟาร์ม <coughs> ลดน้อยลง เพราะว่าดินหลวมล้วนซุยอยู่แล้ว ดินหลวม พอดินหลวมปุ๊บ อากาศก็สิลงไปลึก รากพืชหากินง่ายหายใจง่ายหายใจสะดวก นี่เราก็ได้อากาศแล้วนี่อาหารเราปรุงไว้ในดินแล้ว ในรอบการปลูก บ่ได้ใส่หลายปานใดดอกใส่ หลายรอบแรก ก็ดีขึ้นไปเรื่อย รากรากผักของเฮานี่ หากินลึก หากินได้ลึกเบิ่งรากผักเด้อมัน รากเขา วันนี้เฮาก็ให้อาหารทั้งใบ ถ้าเป็นคนก็เหมือนอาหารเสริมแล้วเนาะ อาหารทั้งใบเฮาก็เป็นน้ำจุลินทรีย์ทั้งหมดที่เฮาหมักไว้ในฟาร์มเนาะจ้ะ ยามมื้อเช้าคุณพ่อก็ฉีดลางเที่ยก็ฉีดยามเช้าลางเที่ยก็ฉีดยามแลง แล้วแต่จุลินทรีย์ ถ้าจุลินทรีย์ฉีดยามเว็นก็สิเป็นสังเคราะห์แสง ถ้าจุลินทรีย์ฉีดยามแลงก็สิเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์ ที่ บ่ต้องการแสงนะคะเฮาก็ฉีดยามมื้อแลง เขาขีดไว้ยามมื้อแลง เขาก็สิตกหล่นลงไปอยู่ในต้นผัก น้ำ ตกหล่นลงไปในต้นผัก ผักกระดูดกินยามคืน พอฮอดยามมื้อเช้ามาเราก็มาหดน้ำ เขาก็หล่นลงไปในดิน พอถูกแสงแดดจุลินทรีย์เขาก็ดุดลงไปอยู่ในดิน เพราะว่าจุลินทรีย์พวกนั้นจะบ่ต้องการแสง ถ้าเป็นสังเคราะห์แสงก็ต้องฉีดยามเว็น เขาต้องการแสงสังเคราะห์เป็นให้อาหารพืช ต้องฉีดเขายามเว็น ก็ต้องเข้าใจจุลินทรีย์เนาะค่ะ เข้าใจดิน เข้าใจน้ำอากาศ เข้าใจพืช อันนี้แห้งใส่แห้ง อันดินหลวม นะคะ แห้งใส่แห้งดินหลวม อันบ่คือเคมี คันแห้งใส่แห้งดินแข็ง เพราะว่าในปุ๋ยเคมีเนี่ยมันมีพลาสติก มีพลาสติกอยู่ในในเม็ดปุ๋ย มันก็สิออกมาละลายใส่ดินเฮา เฮ็ดให้ดินเฮาแข็งกระด้าง อันใดอีกเนาะ เดี๋ยวเด้อ บัดนี้ขออนุญาตเด้อ โทรมาจ้ะพี่น้องคะ ก็ได้ ว่างอัน นี้อยู่ อืม ผักงามคัก เว้าฮอดไสบางหัน เว้าฮอดน้ำหมักจุลินทรีย์เนาะ เว้าเรื่องการเฮ็ดอินทรีย์เนาะ ที่แรกๆใจก็แป้วเด้ พี่น้อง ใจแป้วไว้ไว้ไว้ว่า โอ้ย สิเฮ็ดได้บ่น้อ เฮาคือที่แรกมันความรู้มันบ่แน่นนั่นแหม ความรู้มันบ่แน่น คือจั่ง คือคนอ่อนแอนั่นล่ะ บอกง่ายๆเลยเด้อ อืม คือคนอ่อนแอนั่นล่ะ เหมือน เหมือนเด็กน้อย บ่มั่นใจในตัวเองนั่นล่ะ คนใหญ่ก็เป็นคือกัน ในช่วงที่ระหว่างเฮาสิก้าวออกมาจาก จากเคมี โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่เพ็ญนี่ตั้งอกตั้งใจอย่างดี ตั้งสติอย่างคักเลย ลำดับเหตุการณ์ในการไปอบรมมา ลำดับทุกอย่าง หนึ่ง สอง สาม เฮ็ดจั่งใด การปรุงดินเฮ็ดจั่งใด ต้องศึกษาต้องเข้าใจให้ ให้มาก คันคนบ่ตั้งใจเฮ็ดอีหลีนี่ โอ้ย มันเหมือนกับว่าเฟ้งฟางเลยเด้ สิไปรอดบ่รอด คนก็หัวเราะเฮาก็มี ว่าเฮาเป็นบ้า อืม แต่ว่าแม่เพ็ญก็บ่สนใจ เขาเว้าจั่งใดก็ให้เขาเว้าไป เฮาก็เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ค่อยรู้ไปนำค่อยเข้าใจไปนำคือมาเรียนรู้ ความรู้ได้มานั่นบ่ใช่ว่ามันสิมามาเฮ็ดได้เลยได้มัน คือการบ่ทันผ่านการฝึกงานนั่นล่ะแม่นการฝึกงานนี่เป็นการดีเดะ เป็นการทดสอบทดลองว่าต้องซี้เป็นจั่งซี้ แบบนี้เป็นแบบนี้ อืม พอผ่านการฝึกพอผ่านการทดสอบมาหลายๆรอบเราก็เข้าใจว่ามันต้องเป็นจั่งซี้จั่งซี้ มาปลูกกะหล่ำปีแรกผัวก็หัวเราะ มันงามอยู่ มันหั้งบ่ห่อจักเที่ย ผัวก็ว่า อืมเฮาเป็นบ้า อืม พู้นหม้องเขาปลูกกะหล่ำอยู่ภูทับเบิกพู้นเพิ่นว่าเนาะ อยู่ภูทับเบิกเพิ่นว่าอ่าปลูกกะหล่ำ ภาคเหนือพู้นเขาปลูกกะหล่ำเพิ่นว่า บัดนี้ แม่เพ็ญก็เลยว่า มันสิไปปลูกได้อยู่แต่ภาคเหนือจั่งใดไปเบิ่งศรีสะเกษพู้น มันแฮ่งอั่น ร้อนคือกันอากาศเดียวกันกับบ้านเราหนาวก็หนาวคือกันร้อนก็ร้อนคือกัน เขาเจ้าก็ยังปลูกได้ ไปคิดเบิ่งตรงนั้น สู้บ่ถอย <coughs> พออั่น พอกะหล่ำ ใหญ่มา มันบ่ห่อนั่นคือจั่งอายุมันบ่ทันพอเด้อพี่น้อง อายุมันบ่ทันได้ โอ้ ยับลังมาอีกก่อนลังก็เต็มแล้วเด้อบาดนี้ โอ้ อายุเขาบ่ทันได้เขางามได้เขาก็บ่ห่อเด้ เบิ่งดินแม่เพ็ญเด้อ พู้นดิน ดินดีเฮาปรุงดี <coughs> งามปานใดได้ก็บ่ห่อ <coughs> พอได้อายุแล้ว อันห่อเข้ากัน กอดกัน อันใจเพิ่นกอดเข้ากัน งอแล้วงอกเข้าหากัน อืม อากาศหนาวเข้า บัดได้ห่อโอ้ยห่อแน่นห่อใหญ่ ห่อส่ำหัวนี่หน่วยเท่าหัวนี่ ก็จาก กจากคนนั้น หัวล้อ จากคนที่ว่าปลูกบ่ได้ <coughs> ก็ผ่านมา ผ่านคำปรามาสคน ผ่านมาได้ แม้แต่คนในครอบครัวตอนแรกๆเขาก็บ่ได้สนับสนุนเราเนาะ เขาบ่ได้สนับสนุนเราเดะว่าเราต้อง เอ่อ โอ้ย บ่ บ่เห็นคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องค่ะ แม่เพ็ญบ่เห็นคอมเมนต์เด้อค่ะเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้น้อ ขอบคุณเด้อค่ะสามล้านดวงตาเด้อ เขาก็บ่ได้สนับสนุนเราเด้คนในครอบครัว แม่เพ็ญนี่สู้ คือสู้ต้องเฮ็ดให้ได้ คนอื่นเพิ่นที่เราไปเบิ่งเพิ่นมาเพิ่นเคยเฮ็ดได้ เพิ่นสอนเราเพิ่นก็ยังว่า อั่น ไปเรียนรู้นำเพิ่น เพิ่นก็ บอกเพิ่นก็สอนเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ เขาก็เฮ็ดได้ เราก็ต้องเฮ็ดได้คือกันแม่เพ็ญคิดจั่งซั้นนะ ก็มาเฮ็ด บัดนี้กะหล่ำใหญ่เขาใหญ่เขา จนบ่อยากขายเดะเสียตนเขาฮักเขาแพงเขาหลายแพงกะหล่ำเสียดาย <laughs> เสียดาย โอ้ยน้อยๆก็เต็มกำ เอาหยังมาปลูกบ่นี้เนาะบัดนี้เนาะ เอาหอมบ่ คือต้องเปลี่ยนพืชเนาะ เปลี่ยนพืชเปลี่ยนแบบ บ่ปลูก ปลูกบ่ซ้ำแปลงเก่าแหม ปลูกบ่ซ้ำแปลงเก่า คันปลูกซ้ำแปลงเก่ามันก็สิเกิดอาการ บ่ พืชมันสิออกอาการบ่ดี มีอาการข้างเคียง ทุกอย่างต้องใช้เวลาพิสูจน์พี่น้องคะ บ่แม่นไปเฮ็ดปุ๊บปั๊บเลยสิได้งามเลยสิได้ อันนี้เลยต้องศึกษาอย่างดี บนยาวกับยาวเด้อนี่ ตัวเราบ่ได้ย่างมานี่จะ บ่ได้สังเกตว่า เขาสิพ่อถอนบ่ มองมองห่มพุ่นบ่ยาวเด้ ยาวอยู่แค่วางได้แดดนี่ผักบุ้งมักแดด คันบ่ได้แดดบ่ยาวบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ง่าย ก็มาสบกับอากาศหนาวนำ มาสบกับอากาศหนาว คันหนาวนี่ใหญ่ซ่า อายุการเก็บก็สิยืดออกไปอีก คุณพ่อหดผักแล้ว เริ่มหดผักแล้ว มาเด้อมาซอยกันเด้อ คุณพ่อเอ้ย มันยาวนี่ นี่ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพ่อเนี่ยมันยาวยาวนี่ ป้ามาลูกซอยกันเด้อ คุณ ต้นหนาคุณแหงยาวคุณ แม่เพ่นพอเห็นคอมเมนต์เลยจ้า โอ้ยสิได้ลงไหลซะได้นอฮะนี่ เป็นน้ำหยางนอนี่ โอ้ยหักอีกแล้ว อืม บ่เห็นคอมเมนต์เลยจ้าแม่เพ่นขออนุญาต ลงได้ข้าวนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเบิ่งใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณที่เข้ามารับชมให้แม่เพ่นนะคะยังคอยพอกันใหม่ไล่หนาบ๊ายบายค่ะ